โรงพยาบาลแม่สอดเปิดฉีดวัคซีนป้องกันโควิดแก่ผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้เป็นเข็มแรกเข็มที่ 2 และบูสเตอร์เข็มที่ 3 ค่ะ
ที่อาคารตึกผู้ป่วยนอกชั้นที่ 6 โรงพยาบาลแม่สอดเขตเทศบาลนครแม่สอด ประชาชนชาวแม่สอดทุกคนที่มีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป เดินทางมารับวัคซีนซึ่งเป็นสูตรฉีดไข้เข็มแรกซิโนแวคและเข็มที่ 2 ตามใบนัดแอสตราเซเนกาโดยแจ้งตารางการให้บริการวัคซีนป้องกันโควิด -19 แก่ผู้มีสัญชาติไทยช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน เข็มแรกสำหรับผู้มีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไป ที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อน เปิดให้บริการวันละ 200 ราย และเข็มที่ 2 ให้มาตามใบนัดปกติ ส่วนเข็มที่ 3 สำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีนซีโนแวคครบ 2 เข็ม ช่วงเดือนมีนาคม ถึงเดือนกรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมา โดยแจ้งตารางการให้บริการวัคซีนป้องกันโควิด -19 เข็มที่ 3 ในวันที่ 1 3 และวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ ที่โรงพยาบาลแม่สอดให้บริการจำนวน 200 ราย จึงฝากประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน เตรียมบัตรประจำตัวประชาชน มาแสดงในการฉีดวัคซีนเข็มแรก ส่วนเข็มที่ 2 ให้เตรียมใบนัดการฉีดวัคซีน และสำหรับเข็มที่ 3 ให้เตรียมประวัติในการฉีดวัคซีนด้วย